สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติว่าเจ้าเก่าอีกแล้วฮะวันนี้มาอยู่ในเกม New Swordsman อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำเทคนิคว่า 1 วันของเรานะฮะในการเล่นเกมเนี้ยควรทำอะไรบ้าง ในแต่ละวันเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างในการเล่นนะก่อนที่เราจะไปทำ quest ลง quest หลักนะฮะเพราะว่าสิ่งจำเป็นสำหรับสายฟรีหรือว่าสายที่เราฟาร์มเนี่ย มันจำเป็นจริงๆนะในการทำกิจกรรมต่างๆที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับมาดูกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยเข้าไปที่กิจกรรมครับผมเรามาดูที่ต้องทำครับ นี่สิ่งที่ต้องทำเราดูฮะทำให้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นสำนักบำเพ็ญตนนะครับผมจะได้ EXP นะครับผมนิทานยุทธจักรก็จะได้อุปกรณ์นะครับ พวกเขาเรียกว่าอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆนะได้ EXP ด้วยนะ แล้วก็ท่องเที่ยว1วันนะก็จำนวน10นะจะได้ EXP นะครับผมแล้วก็ได้เขาเรียกว่า EXP สัตว์เลี้ยงครับอันนี้ของไว้สำหรับอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับ ต่อไปครับเป็นเหรียญทองแดงครับผมโอ้โหเป็นไง ได้เยอะเลยนะครับผมซึ่งพวกเนี้ยเราต้องทำทั้งหมดเลยนะครับ เราไปดูที่กิจกรรมบำเพ็ญตนดีกว่าครับมันเป็นยังไงครับ ป้าบนะไป let's go คือเราก็จะไปที่เขาเรียกว่าสำนักของตนนะไม่ว่าจะเป็นคุณจะเลือกสำนักไหนก็แล้วแต่มันจะไปที่สำนักของตัวเองนะฮะนี่วาร์ปไปเลย อย่างของผมเนี่ยเป็นสำนักตะวันจันทรานะครับก็จะไปหาตรงฝาภูป้ายนะครับ เพื่อไปรับ quest นั่นเองเอาละครับผม
ข้าไม่แพ้ผู้ใด
เราก็มากดรับสำนักบำเพ็ญตนนะครับผมเสร็จปุ๊บเราก็วิ่งทำ quest เลยครับนะ ก็จะมีทั้งหมด10 quest ด้วยกันนะเราไปดูกันนะฮะว่าคร่าวๆมีอะไรบ้างซึ่งแต่ละวันเนี่ยมันก็จะสุ่ม quest นะฮะมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ อย่างแค่วันนี้มาปลูกพืชนะครับผมปลูกถั่วนะครับ เสร็จไปแล้ว2 quest ซึ่งเราระหว่างเราทำ quest ผ่านแต่ละอันเนี่ยเราก็จะได้ EXP ด้วยไหม เราจะได้ EXP ได้เงินได้อะไรต่างๆด้วยครับผมเพราะฉะนั้น ต้องทำนะครับ ผมจากการที่เราอัพพลังวัดเมื่อวานนะฮะในคลิปที่แล้วนะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะเราสามารถผ่าน quest ต่างๆในแต่ละวันง่ายขึ้นมากๆนะฮะ แป๊บเดียวฮะ เอาละครับผมครบ10 quest แล้วฮะนี่ครับ เราก็ได้ EXP ได้ของต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูฮะสิ่งต่อไปที่เราต้องทำครับ นี่เลยครับ EXP ได้เยอะแน่นอนครับ อ๋อ เราก็ไปคุยเขาเรียกว่า อูป้ากังกำจัดหมานะครับเราก็ไปหาทีมครับผม รางวัลนะฮะไป ตั้งทีมด่วน ไป จริงๆนะดันเนี้ยฮะถ้าเกิดเราสามารถทำคะแนนได้เยอะเนี่ย มันก็ยิ่งดีนะฮะ มันจะได้คะแนนเยอะนะฮะ ถ้าเกิดเราทำคะแนนได้เยอะเนี่ยมันก็ได้ยิ่งได้รางวัลเยอะครับ ตัวจาดจดจาดไปเลย ต้องหลบบ้างครับต้องหลบบ้างครับเมื่อกี้ของศัตรูของเพื่อนของเรายังไม่รู้เลย สวยสวยสวย เฮ้ยหลบหลบไม่ทัน skill นี่แน่ ไม่โดนเราไม่โดนเรา โอเค ถ้าเกิดโดนเราค่อยกด skill หลบ ไปต่อ คะแนนเท่าไหร่แล้ว ขอให้ได้สัก 2-3 หีบนะ โอเคครับสำเร็จแล้วครับผมหมดเวลาฮะผมได้ประมาณได้ที่2นะเรียกว่าได้รางวัล2หีบ ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดผมเขาเรียกว่ารีบ damage ได้เยอะกว่านี้ได้คะแนนได้เยอะกว่านี้ก็จะได้3หีบเลยทีเดียวแม่เสียดายเสียดายไม่เป็นไรครับ ต่อไปฮะโรงเรียนสำนักนะฮะเราไปดูที่โรงเรียนสำนักกันดีกว่าซึ่งโรงเรียนสำนักนี่เราจะได้อะไรบ้างครับเรามาดูกันฮะได้ EXP นะฮะแล้วก็ได้ เหรียญทองแดงโรงเรียนสำนักนี่เขาใช้เวลาทำตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับผมซึ่งตอนนี้ที่ผมถ่ายเนี่ย เวลา 5 ทุ่ม 57นะครับซึ่ง ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ วิธีก็คือการนั่งเนี่ยครับนั่งเรียนนะครับเราจะได้ EXP เด้งขึ้นเรื่อยๆเด้งขึ้นเรื่อยๆครับถ้าเกิดคุณมีเวลาว่าง นะครับคุณก็ได้ EXP 129,600 นะครับ พอดีผมเพิ่งเข้ามาถ่ายไงลืมไป เอากันนั่งคุยกันเชียงใหม่อะไรกันนะครับ เราก็ดูนะครับว่า3 นาทีได้กี่ EXP นะครับ โอเคหมดเวลาแล้วครับผมก็ได้ EXP มาประมาณหนึ่งนะฮะ แม่เสียดายครับมาช้าไปหน่อยนะครับเรามาดู EXP เพื่อเอาไปอัพเลเวลสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าครับไปกด รับไปครับท่องเที่ยวท่องเที่ยว เข้าร่วมท่องเที่ยว1 วันครับ ตั้งทีมด่วน ใครจะไปท่องเที่ยวบ้างขอเอา เรียบร้อยครับไปเราไปท่องเที่ยวเขาดีกว่า โอเคเรามาเรียบร้อยครับ ท่องเที่ยว กวาดล้างแก๊งฉ้อโกงนะครับ แล้วก็ตามหัวหน้าทีมไป หัวหน้าทีมไปไหนแล้วก็ตามไป นี่ไงผ่านไป3 quest แล้วฮะ เหลืออีก7 quest นะครับ โอ้โหได้ของมาเพียบเลยฮะตอนนี้ฮะทำ quest ท่องเที่ยวฮะบอกเลยฮะได้ของมาเพียบเลยสุดยอดจริง ทำต่อไปฮะเหลืออีก2 quest เท่านั้นเอง เรียบร้อยครับ ครบแล้วนะฮะ อันนี้เป็นกิจกรรมล่าสมบัตินะครับโดยแสวงหามังกรครับผมลองไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ล่าสมบัติแสวงมังกร โอเคครับผมก่อนที่เราจะมาร่วมกิจกรรมนี้ฮะผู้เล่นต้องมีเลเวล66 ขึ้นไปครับผมแล้วก็ใช้ไอเทม นะฮะ หาสมบัติได้จากการท่องเที่ยวนั่นเองครับผมก็คือเราทำ quest ท่องเที่ยวเนี่ย เราก็จะได้เต่ากระดองเต่าด้วยนะครับผมมากระดองเต่า4 อันครับนี่เสร็จแล้วเราก็ไปเลยนะ วิธีการหาสมบัติฮะเราสังเกตได้ที่รูปมังกรล้อมจอบนี่ครับนะล้อมเสียมนี่นะถ้าเกิดเราไปตรงไหนฮะ แล้วหางมังกรเริ่มเต็มขึ้นเนี่ยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับผม ถูกไหม ถูกฮะถูกฮะ ถูกไหมถูกไหมถ้าเกิดเราตรงไปแล้วอ้าวไม่ถูกฮะงั้นก็เราลงมาทางนี้ ถ้าเกิดมาทางนี้ล่ะ ทางนี้เอ้ยทางนี้เริ่มถูกทางนี้เริ่มถูก นะเอ้ยทางนี้เริ่มถูกครับผม ยังไงสิ เอาไม่ได้ครับงั้นเรามาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ไม่ใช่ครับงั้นก็ไปทางนู้น ทางนู้นล่ะทางนู้นเริ่มถูกทางครับ แสดงตรงนี้ครับหลุดขุดเลย เราจะได้อะไรขึ้นมาครับ เปิดสมบัติชริง ชาริง ได้ทองแดงและก็ได้แพ็คหยกแล้วเลเวล2ด้วยนะครับผม ไปเราไปขุดต่อฮะ ดูฮะว่าเราจะเจออะไรอีกหรือเปล่า มาถูกทางไหม หรือผิดทางทางนี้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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ยังไงสิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขุดเลย ได้หีบสมบัติแล้วโอเคครับเปิดเลย อู้ได้อีกแล้วฮะ ก็ถ้าเกิดเราขุดเจอ ขนอสูรศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขุดเจอชิ้นส่วนหินลายมังกรระดับ90เนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นนะใครที่มีโอกาสแล้วก็มาขุดหาสมบัติกันดีกว่านะครับ เมื่อเราทำกิจกรรมถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยฮะเราสามารถมาเปิดกล่องหีบตรงนี้ได้ครับผม ว้าวน่าสุดยอดครับ อัตรา XP level ขนาดนี้คือ120นะครับโอ้ แล้วก็ตรงนี้ครับผม2เท่าคืออะไรฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราทำนะภารกิจตรงเนี้ยเราจะได้ป้ายยุทธจักร2เท่านะครับผม แล้วก็เนี่ยป้ายยุทธจักรไว้ทำอะไรเอาไว้แลกของครับผม แลกของรายวันนี่ครับมาแลกของแลกของ กดมาที่แลกเปลี่ยนครับผม ซึ่งเราต้องใช้ป้ายพวกนี้ฮะ ป้ายราคาพวกนี้ฮะเนี่ยฮะ ผมมีอยู่ทั้งหมด10 หมื่นนะครับผม ก็มาแลกของพวกนี้ของพวกนี้ก็จะเป็น อันนี้ของตีบวกอาวุธนะครับ อันนี้ของ ใช้แผนกเครื่องฝึกตนนะครับผมกระบะ อันนี้ก็ไว้เพิ่มเลเวลของ monster นะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นการทุบหินไฟ อันนี้เพิ่มเลเวลจอมยุทธที่ไว้ช่วยสู้ของเรานะครับ ยาจุติก็เอาไว้แบบจุติสัตว์เลี้ยงนะครับผม ถ้าเกิด ใช้เยอะนะก็เนี่ยผมจะจุติให้ดู ผมเอาสักประมาณ20นะขอเอาไปจุติเจ้าหนูแฮมสเตอร์หนูตะเภาของผมนะครับ ได้เวลาจุติเจ้าแล้ว นี่ ผมจะจุติเจ้าหนู
จุติสัตว์เลี้ยง สามารถแก้ไข status ของสัตว์เลี้ยงที่อ่อนแอ ให้พวกมันแข็งแกร่งขึ้น เมื่อปรากฏคะแนนสูงขึ้น หรือรูปแบบกลายพันธุ์ อย่าลืมเปลี่ยน status เพื่อเก็บรักษา status ใหม่นะเหมียว
น้ำเหมียว โอเค ถ้าเกิดเราไม่พอใจกดจุติอีกได้ไหม อุ้ยไม่ดี เปลี่ยนใหม่ ไม่ดี ไม่โอเค อันนี้โอเคฮะแล้วกดแทนที่ status เลยครับ เรียบร้อยครับผมนะ ซึ่งตัวอื่นก็สามารถจุติได้เหมือนกันนะมันจะเปลี่ยน status ให้นะครับผมนะ เอาละครับผมและนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำต่อวันนะผมแนะนำว่าคุณมีเวลานะครับผมคุณทำไปเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นนิทานยุทธจักรนะครับผมล่าสมบัติมังกร ภารกิจสนองรางวัลนะท่องเที่ยว1วันอูปากัง กำจัดมานะฮะแล้วก็โรงเรียนสำนักแล้วก็สำนักบำเพ็ญตนซึ่งโรงเรียนสำนักเนี่ยจะมีเวลาตอน6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับผมเพราะฉะนั้นใครเล่นทุกเวลาช่วงนี้ก็ไปนั่ง up level กันได้ฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ยังมีนี้ต่อฮะถ้าเกิดใครมีเวลาต่อฮะก็มาทำการเขาเรียกว่าลานฝึกยุทธนะครับผมนี่เราได้ป้ายยุทธจักรแล้วก็ได้เขาเรียกว่าตำลึงผูกมัดด้วยนะครับผมอันนี้ก็ไปถ่ายรูปชิวๆนะครับและอันนี้ครับผมท้าทายจอมยุทธเนี่ยผมบอกเลยนะว่าได้ EXP สูงมากไปอย่างเช่นผมคนเนี้ย ตอนนี้ผมท้าทายไปหลายคนแล้วฮะเห็นไหม ซึ่งถ้าเกิดผมท้าทาย เทียนป่ากวงนะครับผม จะได้ EXP 14,000นะครับ10 14,000นี่เท่าไหร่140,000ลองดูลองไปนะฮะเราลองไปท้าทายเขาดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง ครับเรามาคุยกับเทียนปอกวงนะฮะพี่เทียน เริ่มท้าทายครับบวกเลย จัดหนักจัดเต็ม มาขอทำรองยุทธหน่อยสิจะเป็นยังไงสิยังไงสิยังไงสิจัดหนักเข้าไป ใส่ท่าไม้ตายก่อนเลยครับผม โอ้โห เปี้ยเรียบร้อยครับผมนะ ได้ของมาใหม่ครับนะ EXP เพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลยนะฮะเอาละครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะก็ใครที่สนใจเล่นเกมนี้ก็สามารถไปหาโหลดได้เลยครับผมตามลิงก์ description ใต้ล่างนี้เลยนะครับก็อย่างที่เฮบอกไปฮะว่าสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันนั้นคืออะไรบ้างนะกิจกรรมที่ต้องทำนะแนะนำเลยฮะว่าทำตามที่เขาบอกเลยฮะทุกอย่างนะหรือว่าใครทำไม่ทุกอย่างก็ตามอย่างที่ผมแนะนำสิ่งที่ต้องทำก่อนเลยครับทำพวกนี้ก่อนเลยฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใคร EXP ไม่พอนะฮะก็ไปท้าทายจอมยุทธนะฮะหรือว่า ท้าทายพวกจอมยุทธต่างๆครับผมเนี่ยท้าทายจอมยุทธเสร็จแล้วก็ทำตามพวก EXP ต่างๆมันจะได้ EXP เร็วขึ้นมากเลยนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดใครแบบว่าของยังไม่พอต้องการของเยอะขึ้นนะฮะให้มาทำการทำ quest นะหาป้ายยุทธจักรนะเพื่อทำการแลกของต่างๆนั่นเองนะครับ นะฮะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันในโอกาสหน้าครับผมบ๊ายบาย ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะจ๊ะ